ทุกคนคะ yaisong มาอยู่กลางป่าอีกแล้วจ้ะแต่บอกเลยว่ารอบนี้ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยกวางปีศาจสุดหลอนคนป่าสุดโหดและความตายที่รออยู่ทุกมุมที่สำคัญเราไม่ได้มาตัวเปล่าวันนี้ yaisong จะเล่นเป็นคลาสเอเลี่ยนคลาสสายบูสุดไฮเทคที่มีปืนชาร์จพลังเอเลี่ยนยิงแรงคล่องตัวแต่ระวังนะคะถ้ายิงเพลินแล้วหมดเท่ากับรอดยากเหมือนกันภารกิจสุดท้ายนี้ต้องช่วยเด็กน้อยทั้งสี่คนออกจากป่านรกนี้ให้ได้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปที่สองเล่นตอนนี้นะคะเป็นการอัปเดต patch ล่าสุดของตัว เก้าสิบเก้า Day in Forest เลยจะมีอะไรใหม่ๆใน map บ้างเดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ อันนี้คือเขาอัปเดตมาใหม่นะคะปกติเราต้องเข้าไปข้างในใช่ปะตอนนี้เราไม่ต้องเข้าแล้วนะตอนนี้คืออยู่ข้างนอกได้เลยก็คือตรงนี้นะคะก็จะเป็น class shop คลาสเอเลี่ยนเนี่ยก็จะเลิศอยู่เราลองมาเป็นคลาสเอเลี่ยนดูนะคะเราจะได้ปืนเอเลี่ยนเนี่ยมาตั้งแต่แรกเลยซึ่งก็ถือว่าโอเคนะก็คือเขาจะมีปืนที่สามารถชาร์จตัวเองได้เลยตลอดเวลานะทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติเราใช้จนมัน overheat หรือว่าเครื่องมันร้อนเนี่ยมันก็จะแบบทำการ recharge นานมากถ้าเลเวลสองเนี่ยเอเลี่ยนเนี่ยจะมีการชาร์จปืนที่เร็วขึ้นซึ่งทำให้เรายิงแบบ unlimited เลยอะเธอแล้วก็ถ้าเป็นเลเวลสามเนี่ยถ้าชาร์จเรายังเต็มนะคะเราจะ sprint ได้เร็วมากเป็นอาชีพ farmer นะคะหมอเอเลี่ยนคือฉันใช่ไหมแล้วก็มีช่างตัดไม้สองคน สวัสดีค่ะทุกคนห้ามตายนะเด็กๆห้ามตายนะอ๋อตอนนี้เขาปรับเป็น log wall มาปะสร้างกำแพงได้เลยคือง่ายมากทุกคนลดมากตอนนี้เราก็เป็นเอเลี่ยนใช่ไหมเราก็จะมีแค่ปืนอันนี้ในเมื่อเรามี lumberjack หรือว่าคนตัดไม้ที่เยอะมากๆงั้นเราไปล่าสัตว์ให้เพื่อนๆแล้วกันเพราะว่าอาหารก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะแก จะหนีไปไหนอีก เฮ้ย หนีเก่งอยู่อย่างนั้นเธอเราทำอาหารให้เพื่อนก่อนปุ๊บเรื่องมากอะไรเรื่องเรื่องมากอะไรเรื่องมากอะไรเรื่องมากอะไรล่ะมีไฟฉายเนี่ยข้างบนเนี่ยมาเอาได้นะคะ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
มันไปไหนแล้วล่ะฉันอยากคุยกับน้องนะน้องไปไหนไม่รู้ได้ตีนกระต่ายมาเวอร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกัน
Do not stop it! I have never in my life juggled them balls like this.
ไอ้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยจัดการไว้ล่ามัน
I have to go.
มันเข้ามาในแคมป์ไปแล้วไง ตัวอะไรอะ ใครแล้วมึงไปเอามาทำไม แล้วมันโหดขนาดเฮ้ยปืนต้องชาร์จปืนต้องชาร์จยิงฉันเองฉัน finish ฉันขอ finish ฉันขอ finish มึงตายค่ะ เอ๊ะเออ แล้วใครไปลากหมีมา กูถามจริงๆเถอะไปหาเท้ากระต่ายก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้นะนี่ไงไปหาเท้ากระต่ายเจอกระต่ายแล้วยิงก่อน เราจะได้อัปเกรด
yaisong เอาหอกไหม
ไม่เอาอุ้ยมันนอกไม่เอาฉันไม่ใช้หรอกอะไรแบบนั้นน่ะ ฉันอยากจะลองสร้างนี่ไงเธออันนี้นะคะเป็น log wall นะคะ ไฮโซมากเจ๊ ปังมากเจ๊ มันน่าจะล่าเราแล้วล่ะวันนี้บอกให้ อ้าวอีเด็กนี่มันมีคนไปช่วยมาหรอเธอลองให้ฉันไปช่วยเด็กหน่อยนะโอเคไหมฉันอยากช่วยเด็กมากทุกคนเรื่องจริงผ่านจอนะคะวิฟักทองใหม่หรอฟักทองคือทำอะไรได้บ้าง
เป็นอาหารกินได้ครับ
ว้ายฟักทองหลอดเต็มเลยอ่ะ โหยกระต่ายป่าอีเวน อีเวนนะคะเวน ว้ายโอ้ย มึงไม่กลัวไฟกันด้วย ทุกคนทุกคนทุกคนฉันกดผิดทุกคนฉันกดผิด ทุกคนฉันกดผิด ทุกคนฉันเผลอไปกดอะไรไม่รู้หน้าจอเนี่ย ทุกคนช่วยฉันด้วย
นั่งคิดบางครั้ง น้ำตาก็ไหลค่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย เฮ้ยมึงไปเอาใครมาอีกเนี่ยอีเวน คนป่าคนป่าคนป่าระวังคนป่าระวังคนป่า ระวังคนป่าด้วย เออเออเออข้างหลังในบ้านในบ้านอีนี่ก็ชอบไปลากใครมาเนี่ยคอนเทนต์เข้าวิ่งเข้าหาชิบหายเอ้ยเราเอ้ยเราสร้างเฮ้ยสร้างกำแพงขอกับกำแพงแบบทั้งแถวแถวเลยได้ปะ เธอมีใครจะมาที่ฐานของเรา ปะตึงตึงปะตึงเธอ ระวังให้ดีเลยนะว้ายเธอ เธอมันเยอะมากระวังด้วย พวก หืมระวังตายระวังตายอย่าตายอย่าตายอย่าตายมาอีกเหรอที่ไหนวะ มันมีอัลฟาจ่าฝูงจ่าฝูงมา จ่าฝูงเหรอมึงจ่าฝูงเหรอมึงจ่าฝูงเหรอมึงอีเด็กผีมึงเข้ามาในถุงกูก่อนค่ะ เราต้องพยายามช่วยแบบว่าเออช่างตัดไม้เนี่ยเขาแบบเก็บของเลยนะเพราะว่ามันจะเยอะมากแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้ทำต่างๆโอเคเตรียมพร้อมสับอะไรสับจึงนะคะบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าอะไรคือแบบไม้อะไรคืออะไรอะไรนะคะ
อุ๊ยพริกกินแล้ววิ่งไวนะคะพริกกินแล้ววิ่งไว
ใช่พริกกินแล้ว speed boost เลย
ใช่ค่ะใช่
เหรอขอกินอีกสักเม็ดนึงไม่อยากรู้ว่ามันยังไงคือเราเผ็ดไงพอเราเผ็ดแล้วเราต้องรีบวิ่งไงโถเนี่ยจะให้ดูปึ๊บมาค่ะพริกสดๆจากสวนโกการ์เด้นนะคะเย้ That's it เนี่ยถ้าใครที่ชอบความปลอดภัยหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะแบบว่าสร้างกำแพงได้ก่อนเลยอันดับแรกนะสองจะทำกำแพงให้มันรอบๆหน่อยเวลาแบบมันบุกมามันจะได้ง่ายๆอะไรแบบเนี้ยคือขอให้มันแบบมันล้อมเราสักทางนึงอ่ะเออมันจะได้รู้สึกปลอดพงปลอดภัยเด็กคนนี้แม่งหน้าตาน่ากลัวมากถ้าเราช่วยเด็กวันจะเพิ่มขึ้นอีกนะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าวันเลยเราจะสู้ได้ปะแกว่าลอง
Yes, Daddy.
แบร์ถอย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  Oh my goodness bitch bitch โอเคโอ้มานี่เลยมาไปรีบไปกันเถอะทุกคน Oh my goodness Oh my goodness โอ้โหกูรู้ละเร็วเร็วเร็วฉันรอให้แล้วฉันรอให้แล้วเธอมาจิ้มมันหน่อยกูรอให้มึงอยู่นี่อีเวนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอะไรอะแบ
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Oh my goodness แบวิ่งเหอะวิ่งเหอะอีแบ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 แล้วใครมันมาทำตรงนี้วะเฮ้ยหมีโดนหมีโดน
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
หมีกี่ตัวเนี่ย ฉันล่อให้ เออ ก็ตกไปเลยสิวะ ก็ตกไปเลยสิ มึงฉลาด ลาเวลาเว โอ้ เธอ ฉันจะตายนะเนี่ย โอ้ย ได้สามเหรียญด้วย โอเค อะไรอ่ะ มันมองเราอยู่ มันมองเราอยู่ทุกคนค่ะ เอ้าเก้าสิบเก้า days แล้วเหรอ โอ้พระเจ้า ไวเกิน
Let's destroy them.
ครบเก้าสิบเก้าวันแล้วเย้ และนี่คือผลลัพธ์ของเอเลี่ยนสายลุยที่พกปืนชาร์จมาแต่ดันลืมชาร์จค่ะ เจอกวางปีศาจทีนึงนี่วิ่งลั่นป่าเลยนะคะ แต่ถึงจะโดนหลอกหลอนแล้วก็โดนล่า yaisong ก็ช่วยเด็กน้อยออกมาได้ครบนะจ๊ะ ถือว่าภารกิจในป่าโหดแห่งนี้สำเร็จอย่างทุลักทุเล ถ้าใครอยากรู้ว่าคลาสอื่นจะรอดได้ง่ายเหมือนคลาสนี้ไหม หรืออยากว่าให้ yaisong เล่นแบบไหนอีกก็สามารถ Comment ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด sub ให้ yaisong ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย